สวัสดีค่ะ ฟิสิกส์ 9 วิชาสามัญปี 64 นะคะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 เนี่ย โจทย์เขาบอกว่าทรงกระบอกมวลนะคะ 0.5 กิโลกรัม วางอยู่บนพื้นระดับลื่นนะคะ ระดับลื่น โอเค ลื่น แสดงว่าไม่มีแรงเสียดทานนะคะ ในระนาบ x y นะคะ เมื่อออกแรง 3 แรง ตอนนี้มีแรง 3 แรงนะคะ กระทำต่อทรงกระบอกในทิศทางขนานกับพื้น และผ่านศูนย์กลางมวล โดยไม่ทำให้วัตถุล้มดังภาพนะคะ อันนี้จะเป็นมุมมองจากด้านบนนะคะ มุมมองจากด้านบน เขากำหนดค่าไซน์กับค่าคอสมาให้นะคะ สิ่งที่เขาถามก็คือเขาถามว่าความเร่งนะคะของทรงกระบอกมีขนาดเท่าใดและมีทิศทางใดนะคะ ความเร่งก็คือ A เนาะนะคะ A มีค่าเท่าไหร่แล้วก็ถามหาทิศทางนะคะ ถามหาทิศทางด้วยว่ามีทิศทางไหนนะคะ ทีนี้กรณีนี้ก็จะเป็นลักษณะของเรื่องการเคลื่อนที่นะคะ การเคลื่อนที่กฎข้อที่ 2 ของนิวตัน ถ้าเราจะหาความเร่งก็คือหาจากซิกมา F เท่ากับ ma นะคะ ma ซึ่งโจทย์เขาให้ m มาแล้วคือ 0.5 นะคะ ให้มาแล้ว 0.5 เราต้องหาซิกมา F นั่นก็คือหาแรงรับ ตอนนี้แรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ตอนนี้มีอยู่ 1 2 และก็ 3 นะคะ เราต้องรวมแรงนะคะ แต่ทีนี้การรวมแรงลัพธ์ครูไม่ต้องไปพูดทบทวนอีกครั้งเนาะนะคะ นักเรียนน่าจะมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว การรวมแรงลัพธ์นะคะก็คือแรงในแนวแกน x นะคะ แรงในแนวแกน x ก็รวมกัน แล้วก็แรงในแนวแกน y ก็รวมกัน แล้วนะคะรวมโดยใช้สูตรนะคะ โดยใช้สมการซิกมา F เท่ากับ square root fx กำลังสองบวก fy กำลังสองนะคะ โอเคนะ โอเค ทีนี้เรามารวมแรงก่อนนะคะ รวมแรงก่อน สังเกตว่าแรงที่ไม่ได้อยู่ในแนวแกนก็จะเป็น 6 นิวตัน เพราะฉะนั้นเราต้องแตกแรงเนาะนะคะ แตกแรง อันนี้ก็จะเป็น 6 cos 6 cos เซตานะคะ ซึ่งมันก็คือ 6 คูณ cos เซตาเขาให้มาอยู่แล้วคือ4ส่วน5หรือ 6 4 24 ก็เป็น 5 4 24.8 นิวตันนะคะ 4.8 นิวตัน ส่วนแกน y นะคะ ก็แตกแรงออกมาก็จะเป็น6ไซน์นะคะ เข้าคอสออกไซน์เนาะ 6 คูณ ไซน์ก็คือโจทย์ให้มาคือ3ส่วน5ก็จะได้เท่ากับ6 38 5 35 5 6 30ก็ได้ 3.6 นิวตันนะคะ ถ้ามาวาดแรงก็จะเป็นโอเค อันนี้ก็ 3.6 นิวตันนะคะ 3.6 นิวตัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นวัตถุนะคะ เป็นทรงกระบอก อันนี้ก็จะเป็น 3 นิวตัน ส่วนตัวนี้ก็เป็น 4 นิวตัน แล้วก็อันนี้ก็ทิศของแรง 4.8 นิวตันนะคะ เรารวมแรงในแนวแกน x ก่อนนะคะ ซิกมา F x นะคะ ก็เท่ากับครูให้ 4.8 นะคะ ถ้าแรงทิศตรงข้ามกันนะคะ ครูก็เอามาลบกัน 4.8 ลบ 4 ก็เท่ากับซิกมา F x ได้ 0.8 นิวตัน มีทิศทางซ้ายนะคะ ส่วนซิกมา Fy นะคะ ซิกมา Fy ซิกมา Fy ก็เท่ากับ 3.6 ลบ 3 นะคะ ก็จะได้ 0.6 นิวตัน มีทิศลงนะคะ โอเค มีทิศลง เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูก็จะได้แรงลัพธ์ของเรานะแรงในแนวแกน x แกน y ก็คือที่กระทำต่อวัตถุนะคะ 0.8 นิวตันนะคะ แล้วก็แรงในทิศลงคือ 0.6 นิวตันนะคะ เราจะรวมแรงลัพธ์นะคะ รวมแรงลัพธ์ ตรงนี้ก็จะได้เป็นซิกมา F นะคะ ซิกมา F โอเค ซิกมา F ก็หาจากซิกมา F เท่ากับ square root F x กำลังสองบวก Fy กำลังสองนะคะ Fy กำลังสอง ซิกมา F ก็เท่ากับ square root 0.8 ยกกำลังสองบวก 0.6 ยกกำลังสองนะคะคิดอย่างเร็วๆก็จะได้ 1 นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นซิกมา F ของเราก็จะได้ 1 นิวตันนะคะ มีทิศตามลูกศรสีชมพูนะคะ มีทิศขอโทษนะคะ มีทิศลง โอเค ตามนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาหาความเร่งนะคะ ความเร่งจากสมการกฎข้อที่ 2 ของนิวตันเนาะนะคะ โอเค ข้อที่ 2 ของนิวตันก็จะได้ซิกมา F เท่ากับ ma นะคะ F ของเราคือ 1 m ก็คือ 0.5 โจทย์ให้มานะคะ A นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็จะหา A ก็จะได้เท่ากับ 1 หารด้วย 0.5 ก็จะได้ความเร่งออกมาคือ 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเค ตอนนี้เราได้คำตอบคือความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และมีทิศนะคะ มีทิศตามนี้นะคะ ตามซิกมา F โอเค เรามาดู choice กันนะคะ choice ข้อที่ 1 นะคะ choice ข้อที่ 1 โอเค ความเร่งนะคะ ความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสองถูกต้องนะคะ แต่ว่าทิศต้องมีทิศลงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ผิด ข้อ 2 ก็ผิดนะคะ มาดูข้อ 3 ความเร่งผิดเนาะ ทิศทางถูก ข้อ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 4 ก็คือความเร่ง 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แล้วก็มีทิศลงนะคะ ส่วนข้อ 5 นี้ก็ผิด คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่ 4 นะคะ